3 ฟิลเตอร์ใส ๆ จาก Haida ใช้งานต่างกันยังไง คลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำฟิลเตอร์ 3 แบบที่ใครๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะมันใช้งานต่างกันยังไง ก็เห็นใส ๆ เหมือนกันแบบนี้ คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ ซึ่งฟิลเตอร์ที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ UV Filter ค่ะ IR Cut UV Filter แล้วก็ Clear Filter นั่นเองค่ะ ฟิลเตอร์ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบใสทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าเรามองแบบผิวเผินเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเหมือนตัวเดียวกัน แต่จริง ๆ แล้วมันมีคุณสมบัติและก็การใช้งานที่แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะนั่นก็คือ UV Filter นั่นเองค่ะ เป็นฟิลเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะ เนื่องจากที่เขามีราคาต่ำที่สุดในฟิลเตอร์ที่เป็นซีรีส์เดียวกันค่ะ ช่างถ่ายภาพส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เพื่อป้องกันหน้าเลนส์นะคะ แต่คุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือป้องกันแสง UV หรือ Ultraviolet ค่ะ ไม่ให้ผ่านเข้าหน้าเลนส์ค่ะ เดี๋ยวฟ้าขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของแสงค่ะ แสงที่เรามองเห็นตอนนี้จะมีคลื่นความถี่อยู่ที่ประมาณ 400 จนถึง 700 นาโนเมตรค่ะ ส่วนแสง UV นะคะ คือแสงที่มีค่าคลื่นความถี่ต่ำกว่า 400 นาโนเมตรค่ะ ถ้าดูในภาพสเปกตรัมนะคะ แสงก็จะเป็นช่วงของแสงสีม่วงลงไปค่ะ ซึ่งเป็นแสงที่สายตามนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็นค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะคะ เลนส์ในปัจจุบันทุกตัวเนี่ยก็จะถูก coating มาด้วยสารกัน UV มาให้อยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยเห็นผลต่างของการใส่กับไม่ใส่ฟิลเตอร์ UV เท่าไหร่นะคะ แต่เหตุผลหลักๆที่คนเลือกใช้ฟิลเตอร์ UV ค่ะ จะเป็นการป้องกันหน้าเลนส์นะคะ แต่คุณภาพของฟิลเตอร์ UV เนี่ยจะมีผลต่อการใช้งานอยู่มากค่ะ ถ้าเราเลือกใช้ฟิลเตอร์ที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยเกิดสีเพี้ยนเกิดแสง flare แล้วก็เกิด ghost ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเลือกฟิลเตอร์ UV คุณภาพดีๆ สักตัวนะคะ Haida Filter เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์ค่ะ และถัดมานะคะก็คือ UV-IR Cut Filter ตัวนี้นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าชื่อของเขาจะมีอยู่ทั้ง UV แล้วก็ IR Cut นะคะ จะเป็นการรวมคุณสมบัติของทั้งสองอย่างไว้ด้วยกันค่ะ และในคุณสมบัติของ UV Filter นะคะ ก็จะเหมือนกับข้างต้นที่เรากล่าวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของ IR Cut Filter กันบ้างค่ะ IR Cut Filter นะคะ จะมีคุณสมบัติช่วยตัดแสง IR หรือว่าอินฟราเรดไม่ให้ผ่านเข้าหน้าเลนส์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวฟ้าขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ แสง IR หรือว่าอินฟราเรดเนี่ยคือแสงที่มีคลื่นความถี่สูงกว่า 700 นาโนเมตรค่ะ ถ้าดูในรูปสเปกตรัมนะคะ จะเป็นช่วงแสงที่สีแดงลงไปค่ะ ขอกลับมาที่ UV-IR Cut Filter นะคะ ก็คือการนำคุณสมบัติของทั้งสองมารวมกันนะคะ คือตัดแสงสีม่วงของ UV แล้วก็ตัดแสงสีแดงของอินฟราเรดค่ะ ไม่ให้ผ่านเข้าหน้าเลนส์ซึ่งจะช่วยลดแสงรบกวนนะคะ แล้วก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยได้สีสันที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่ง UV-IR Cut Filter นี้นะคะ จะเหมาะกับการใช้งานในช่วงที่มีแสงแรงๆ แดดจัดๆค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่มี UV แล้วก็อินฟราเรดเข้มข้นที่สุดค่ะ และมาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะ Nano Clear Filter ค่ะ เป็นฟิลเตอร์ที่มีกระจกใสที่สุดในบรรดาฟิลเตอร์ทั้งหมดนะคะ คุณสมบัติเนี่ยจะให้แสงผ่านได้ใกล้เคียง 100% มากที่สุด ไม่ทำให้สีเพี้ยนนะคะ จะเหมาะกับคนที่ต้องการความเที่ยงตรงของภาพสูงมากๆค่ะ Haida Nano Clear Filter นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่อยากแนะนำเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ Haida Filter เองเขายังทำจากกระจกคุณภาพสูงนะคะ กันกระแทกกันน้ำกันฝุ่นกันคราบมันกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาเราอัปเดตหรือว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ